ถูกไหมคะนะ ในห้าสิบสี่ อับช้ายี่สิบหกนี่ค่ะ อับช้ายี่สิบหกอยู่ตรงนี้นี่นี่อยู่นี่ จิตที่เกิดในวิถีจิตที่เกิดทางธรรมโนทวาร ห้าสิบสี่เกิดทางปัญจทวาร ก็คือทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทวารห้า มโนทวารนี่ก็คือทวารเดียวนะคะเกิดทางใจนะคะ นะอับช้ายี่สิบหกเพราะฉะนั้นจิตที่เกิดในทวารยังไม่บอกว่าแน่หรือไม่แน่นะตอนนี้นะ จิตที่เกิดในทวารเนี่ยมีห้าสิบสี่ดวงก็คือตรงนี้ เขาขึ้นสู่วิถีจิตหมดเลยใช่ไหมคะ นี่ ขึ้นสู่วิถีจิตหมดเลยนะคะในในยี่ยี่เนี่ยตรงนี้มันซ้ำข้างบนนี้ใช่ไหมคะเนี่ย อันนี้ก็ซ้ำตรงนี้นะ นี่ซ้ำกันนะฮะเป็นทำกิจคนละอย่าง อันนี้ทำวิถีทางทำหน้าที่อาทางใจ อันนี้ทำหน้าที่วุทางปัญจทวาร
ทางปัจจุบันครับ
นะแต่เป็นมโนเหมือนกันใช่ไหมคะเนี่ย
เป็นมโนเหมือนกัน
เออนะ ช้ายี่สิบเก้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเหมือนกันนะไม่ต้องนับนะแต่ถ้าว่าโดยนี่ ในปัญจทวารไม่มีนะมีทางใจอย่างเดียวนะ
ปัจจุบันไม่มี
เขาก็ขึ้นสู่วิถีเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าว่าโดยนี่นี่แล้วก็นี่แล้วเป็นจิตขึ้นสู่วิถีหมดนะคะ มานับนี่อีกก็เป็นจิตที่ขึ้นสู่วิถีจิตเหมือนกันเกิดได้ทวาร
เหมือนกัน
เกิดอยู่ในทวาร
ครบ
จิตที่เกิดในทวาร นะคะจิตที่เกิดในทวารนะ คือตรงนี้นะกำลังหาตรงนี้นะคะ ห้าสิบสี่กับอับช้ายี่สิบหกหรือห้าสิบแปด นะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าถ้าเกิดแน่นอน
แน่นอน
ในจิตจิตที่เกิดในทวารเนี่ยนะเราต้องมาดูว่าเกิดแน่นอน แน่นอนนี่คือกามจิต
สี่สี่
สี่สี่สิบสี่
สี่สิบสี่เว้นทวิสิบ
ยี่สิบ
นะเว้นทวิสิบสี่กามจิตสี่สิบสี่นี่ก็คือห้าสิบสี่ตรงนี้นะคะเอาทวิสิบออกทวิสิบนี่เขาไปเกิดในทวารเดียวแน่นอนนู่นเขาออกไปพูดข้างบนแล้ว นะเหลือจิตที่เกิดในทวาร นะฮะอันนี้อันนี้พูดไปแล้วเนี่ยนะพูดแน่นอนไปแล้วในนี้ค่ะทวารเดียวไปแล้ว ทวิสิบเนี่ยนะอันที่เหลือเนี่ยที่บอกว่าสี่สิบสี่ เขามีปกติมีห้าสิบสี่ใช่ไหม
ครับ
ห้าสิบสี่เว้น
ห้าสิบสี่นะ แต่ทวิสิบเนี่ยเอาไปพูดในทวารเดียวซะแล้วล่ะแน่นอนทางโน้นซะละ
อืม
เลยเอาที่เหลือสี่สิบสี่มาพูดว่าจิตที่เกิดในทวาร ทีนี้แน่ เขาแน่ในทวาร ไอ้ลบสิบนี่ไม่ใช่เขาไม่มีนะเขามีอยู่ข้างบนนะฮะแน่นอนอยู่ข้างบนนะทวารเดียวนะ
อืม
อ่าอันนี้ในทวารสี่สิบสี่แน่ในทวารมีสี่สิบสี่ เว้นแล้วก็มหคตจิต มหคตกุศลจิตกุศลจิตเก้ามหคตกิริยจิตเก้าโลกุตระจิตสี่สิบ ทั้งหมดได้ แปดสิบดวง อันนี้อับชะใช่ไหมคะเนี่ย
อับชะ
มหกุเก้ามหกิเก้าโลกุตแปดหรือสี่สิบเนี่ยอับชะใช่ไหม
อับชะอับชะ
อับชะนะอัปปนาชวนะยี่สิบหกหรือห้าสิบแปดนะคะ ถ้ามาบวกกับนี่นะ ได้ครบนะคะ และจิตที่เกิดในทวารไม่แน่นอน อุสันสองมวิแปดเหมือนเดิม
สองสองโม
อืม
เพราะอุสันสองมวิแปดอย่างที่คุณบอกว่าคบไม่ได้
ที่แปด ไม่ได้
ไปเดี๋ยวไปที่โน่นเดี๋ยวอยู่ในวิถีก็ได้ แต่แต่ฉันทำหน้าที่นี้นะถ้าฉันอยู่ในวิถีแล้วฉันทำหน้าที่นี้ ฉันอยู่นอกวิถีฉันก็ทำหน้าที่นี้อย่างเงี้ยนะ นอกวิถีนอกทวารในวิถีในทวารเนาะอุสันสองมวิแปดเป็นจิตที่เกิดในทวารไม่แน่นอน ที่ไม่แน่นอนเพราะเขาเป็นจิตที่เกิดพ้นทวารก็ได้ วิถีทวารวิมุตตจิต จิตที่เกิดนะพ้นจากทวารหรือพ้นจากวิถี มีสิบเก้าดวงสิบเก้าดวงพ้นจากทวารพ้นจากวิถีจริงไหมดูภวังค์สิบเก้า
ก็
ภวังค์สิบเก้าค่ะดูวิถีสุดท้ายก็ได้ค่ะจะชัดเจน วิถีสุดท้ายที่เป็นวิถีที่หกอะค่ะ กามภวังค์สิบรูปภวังค์ห้า อรูปภวังค์สี่เห็นไหมคะ นั่นคือภวังคจิตสิบเก้า ในสิบเก้าดวงนี้ต้องแยกระหว่างแน่กับไม่แน่ ถ้าแน่นอนใน ถ้าแน่นอนนี่พ้นพ้นแน่นอนนะ นะถ้าพ้นนะพ้นพ้นทวาร พ้นทวารแน่นอนเนี่ยนะมาดูนะ มีแค่มหคตะวิบากจิตเก้า คือรูปวิบากห้า
อ่ารูปวิบาก
อรูปวิบากสี่
สี่
นี่เกิดพ้นทวารแน่นอน
มันทวาร
ในทวารไม่มีนะคะ รูปวิบากห้าอรูปวิบากสี่ในวิถีไม่มีนะ พ้นทวารแน่นอน ส่วนเนี่ย ฉันอยู่ในวิถีก็ได้ฉันอยู่นอกวิถีก็ได้
อยู่สันสอง
สิบดวงนี้นะคะ
อืม
ฉันจึงเกิดพ้นไม่แน่
สอง
นะ
หกสองสอง
ตรงนี้นะอุสันสองมวิแปดเนี่ยนะ
สองที่แปด
เบกขาสันติรณจิตสองมหาวิบากจิตแปด เป็นจิตที่เกิด
หนึ่งสาม
พ้นทวารก็ได้พ้นวิถีก็ได้
ไม่นอน ไม่แน่
เกิดในทวารก็ได้เกิดในวิถีก็ได้
ทวารก็ได้
นะคะเข้าใจนะคะ
หนึ่งสองสอง
นี่ในส่วนของตรงนี้นะคะ การจำแนกเอกทวาริกจิต ปัญจทวาริกจิตฉทวาริกจิตทวาริกวิมุตตจิต โดยแน่นอนและ
ไม่แน่
ไม่แน่นอนนะคะเป็นอย่างนี้นะในหนังสือนะคะถ้าเป็นในหนังสือ มาดูหนังสือหน้าสามสิบสี่ค่ะ
สอง
มีพระคาถาแสดงการจำแนกจิตห้าประเภท เอกทวาริกจิตตานิ ปัญจฉทวาริกานิจะ ฉทวาริกวิมุตตานิ วิมุตตานิจะสัพพถา ชัตติงสติตถาตีนิ เอกติงสยถากมัง ทัสธานวทาเจติ ปัญจทาปริดีปเย จิตที่เกิดในทวารเดียว จิตที่เกิดในทวารห้า จิตที่เกิดในทวารหก จิตที่
ที่บางที
บางทีเกิดในทวารหก บางทีเกิดพ้นจากทวารหก และจิตที่เกิดพ้นจากทวารหกเสมอ มีจำนวนตามลำดับดังนี้คือ
มีจำนวน
สามสิบหก สาม สามสิบเอ็ด สิบ เก้า มาดูตรงหัวข้อนะ เอกทวาริกจิต ปัญจทวาริกจิต ฉทวาริกจิต ทวาริกวิมุตตจิต โดยแน่นอนและไม่แน่นอน หน้าสามสิบสี่นะคะ ในหนังสือนะ หัวข้อที่หนึ่ง เอกทวาริกจิต เอกันตะ เอกันตะนี่แปลว่าแน่นอนนะคะ
แน่นอน
จิตที่เกิดในทวารเดียวแน่นอน มีสามสิบหกหรือหกสิบแปดดวงคือ ทวิปัญจวิญญาณจิตสิบ อัปปนาชวนะยี่สิบหกหรือ
สี่
ห้าสิบแปด นี่ค่ะ หัวข้อที่หนึ่งค่ะ หัวข้อที่หนึ่งนี่ อยู่ในหน้าสามสิบสี่ นะคะ หัวข้อที่หนึ่งนะคะ ตรงไหมคะ จิตที่เกิดในทวารเดียว โดยแน่นอนมีสามสิบหกคือทวิสิบ กับอัปชะยี่สิบหก เป็นสามสิบหกนะคะ หรือหกสิบแปด หกสิบแปดคือเอาห้าสิบแปดมาบวกกับทวิสิบ ได้หกสิบแปด หัวข้อที่สองในหนังสือค่ะ เอกทวาริกจิต อเนกันตะ
อันนี้ต่างๆไม่แน่นอน
อเนกันตะไม่แน่นอนนะ จิตที่เกิดในทวารเดียวโดยไม่แน่นอนมีสี่สิบสี่ดวงคือสี่สิบสี่ดวง กามจิตสี่สิบสี่จริงไหมฮะนี่
ธรรมจิตสี่ดวง
เออ
อ่า เว้นทวิสิบนะ ตามนี้นะในหนังสือนะ หน้าสามสิบห้าค่ะ ปัญจทวาริกจิต
เอ
เอกันตะนะจิตที่เกิดในทวารเดียว เออขอโทษนะจิตที่เกิดในทวารห้า แน่นอน
แน่นอนมีสามดวงคือแน่นอน
มีสามดวงคือ มโนธาตุสาม
หนึ่งสองสามแน่นอน
เห็นไหมฮะ ปัญจทวาริกะจิต อเนกันตะ หัวข้อที่สี่นะคะ
แน่นอน
จิตที่เกิดในทวารห้าโดยไม่แน่นอนมี สี่สิบเอ็ดดวงคือ กามจิตสี่สิบเอ็ด ถูกไหมฮะ อ่า ตรงนะคะ หน้าสามสิบห้านะคะ มาดูหัวข้อที่ห้าค่ะ
จักรวาล
ชะทวาริกจิต เอกันตะ
ติด
ชะทวาริกะจิต เอกันตะ จิตที่เกิดในทวารหก แน่นอน
แน่นอน
สามสิบเอ็ดดวง จริงไหมยี่สิบเก้า
สิบเอ็ดดวง
สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดดวงนะฮะ หัวข้อที่หก ชาทวาริกจิตอเนกันตะ จิตที่เกิดในทวารหกโดยไม่แน่นอนจิตที่เกิดในทวารหกโดยไม่แน่นอนคืออุสันสองเบขาสันติรณจิตสอง
กุศลสอง
มหาวิบากจิตแปด
สิบดวง
มีสิบดวงนะคะ
สิบดวง
สิบดวงนะ ต่อไปหัวข้อที่เจ็ดค่ะในหนังสือ หัวข้อที่เจ็ด ทวาริกจิต
สิบ
เอกันตะ
เอกันตะ
จิตที่เกิดในทวาร
แน่นอน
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 หัวข้อที่เจ็ดนะคะจิตที่เกิดในทวารแน่นอนมีเจ็ดสิบหรือเท่าไหร่ฮะ
เจ็ดสิบหรือร้อยสอง
ร้อยสองดวง เอาตัวเลขมาบวกกันนะคะ มีเจ็ดสิบหรือร้อยสองดวงแล้วก็มาบวกตรงนี้ไม่แน่นอนอีกสิบเป็นแปดสิบนะคะเห็นไหม
สี่สี่ สี่สี่
ข้างบนมีเจ็ดสิบนะคะ ข้างล่างมีอีกสิบเป็นแปดสิบดวง
ห้าสิบสี่
กามจิตสี่สิบสี่มหคตะกูเก้ามหคตะกีเก้าโลกุตแปดหรือสี่สิบหัวข้อที่เจ็ดนะคะ
เจ็ดสิบ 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 เจ็ดสิบ
ที่เป็นเอกันตะนะ คือกามจิตสี่สิบสี่เว้นอุเบกขาสองมวิแปด
เจ็ดดวงเจ็ดดวง
มาดูหัวข้อที่แปดค่ะ ทวาริกจิตอเนกันตะจิตที่เกิดในทวารโดยไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน
จิตที่เกิดในทวารโดยไม่แน่นอนมีสิบดวงใช่ไหมคะ
มีสิบ สิบดวง
สิบดวงคืออุเบกขาสันติรณจิตสอง
เจ็ด สองมหา
และ
มอวิ
มหาวิบากจิตแปด
แปด
ครบนะคะ หัวข้อที่เก้าอ่ะ ทวารวิมุตตจิตเอกันตะ
วิจิต เอกันตะ
ทวาระทวาริกะวิมุตตจิตนะคะ
เป็นพ้น
ทวาระนะในหัวข้อที่เก้าทวาระวิมุตตจิตเอกันตะจิตที่เกิดพ้นทวารโดยแน่นอน
แน่นอน
มีเก้าดวงก็คือมหคตะ
มหาจิตเก้า
วิบากจิตเก้า
มหาจิตเก้า
นะคะมหคตะวิบากจิตเก้าคือรูปวิบากห้า อรูปวิบากสี่หัวข้อนี้นะคะหัวข้อสุดท้ายนะคะ
สุดท้าย
แต่ในหนังสือนี่เป็นหัวข้อที่เก้าใช่ไหมคะ
ครับ
ต่อไปหัวข้อที่สิบในหนังสือค่ะ ทวารวิมุตตจิตอเนกันตะจิตที่เกิดพ้นทวารโดยไม่แน่นอน
ไม่นอนแน่นอน
จิตที่เกิดพ้นทวารโดยไม่แน่นอนมีสิบดวงคือ
มีสิบดวง
หนึ่งสามสอง
อุเบกขาสันติรณจิตสอง
สี่สามสอง
กลับมาหา
มหาวิบากจิตแปดอุสันสองมวิแปด
สองสอง
นะคะตามในหนังสือนะหน้าสามสิบสี่และก็หน้าสามสิบห้า นะอันนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้เรื่องของ ทวารสังคหะ การสงเคราะห์ นะจิตเจตสิก ที่เกิดในทวารต่างๆนะคะการสงเคราะห์จิตเจตสิกที่เกิดในทวารต่างๆแต่ว่าตอนนี้สงเคราะห์จิตก่อนใช่ไหมคะเนี่ย ที่เรียนมาสองกระดานเนี่ยนะสงเคราะห์จิตไปก่อนนะเหลือเจตสิกนะคะ ทวารสังคหะนะคะอันนี้ก็คงจะเอาเรื่องจิต ไว้เพียงเท่านี้แล้วคราวหน้า เราจะมาเรียนเรื่องของเจตสิก
เจสิ
นะคะจำแนกเจตสิกโดยทวาร
ตามกว่า
นะคะ